สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นิทรรศการ 20 ปีความสัมพันธ์ไทยเซิร์น ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในนิทรรศการนี้นะครับ ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเซิร์นคืออะไรนะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ จากนั้นท่านจะได้ทราบถึงความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและเซิร์น ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับ รวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับการทดลองอลิสและประเทศไทยกับการทดลอง CMS ครับ ในส่วนของฟิสิกส์นะครับ ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าอนุภาคคืออะไรนะครับ อนุภาคก็คือสสารที่อยู่รอบตัวของเรานะครับ ท่านจะได้รู้จักว่าอนุภาคคืออะไรนะครับ มันประกอบขึ้นมาเป็นอะไรบ้าง และเราจะทำการศึกษาอนุภาคได้อย่างไรนะครับ จากนั้นเราก็จะพูดถึงอนุภาคตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าอนุภาคฮิกส์แล้วก็สนามของฮิกส์นะครับว่ามันมีผลต่อฟิสิกส์หรือว่าสิ่งที่เรารู้ในธรรมชาติได้อย่างไรบ้างนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ เราก็จะสาธิตชุดส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ LHC Interactive Tunnel ให้ทุกท่านเห็นนะครับ ต่อมานะครับ จากที่ท่านรู้แล้วว่าอนุภาคคืออะไรนะครับ เราก็จะเข้าสู่ เราจะศึกษาอนุภาคได้อย่างไรบ้างนะครับ ในนิทรรศการก็จะทำให้ท่านได้เห็นถึงหลักการทำงานของเครื่องเร่งอนุภาคนะครับ พร้อมกับสาธิตให้ท่านดูนะครับ จากชุดส่งเสริมการเรียนรู้ LHC Interactive Tunnel นี้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะพูดถึงหลักการทำงานของเครื่องตรวจวัดอนุภาคครับ รวมถึงการประยุกต์ใช้เครื่องตรวจวัดอนุภาค และเครื่องเร่งอนุภาคในด้านต่างๆนะครับ ในด้านอุตสาหกรรม ในด้านการแพทย์ ในด้านการเกษตร เป็นต้นครับ ชุดส่งเสริม LHC Interactive Tunnel นี้นะครับ หรือเรียกย่อว่า LIT นะครับ เป็นชุดส่งเสริมการเรียนรู้ที่ทางเซิร์นผลิตขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะขยายโอกาสและขยายวิธีการเรียนรู้ให้กับเยาวชนนะครับ ชุดส่งเสริมการเรียนรู้นี้ออกแบบมาเป็นนิทรรศการที่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับ ในปัจจุบันประเทศไทยก็ทดลองสร้างขึ้นมา 1 ชุดนะครับ ดังภาพที่เห็น ในชุดการทดลองนี้นะครับ เราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 โมดูลนะครับ อันแรกก็คือโมดูลของเครื่องเร่งอนุภาคนะครับ โดยเราจะเปรียบเทียบว่าอนุภาคคือ ลูกฟุตบอลนะครับ และการเร่งอนุภาคคือการเตะลูกฟุตบอลนะครับ ก็จะเป็นเกมฟุตบอลโปรตอนนะครับทำให้ท่านเห็นว่าเราเร่งอนุภาคอย่างไรนะครับ เมื่ออนุภาคเกิดการชนกันแล้วนะครับ ไปปรากฏในเครื่องตรวจอนุภาคอย่างไรบ้างนะครับ โมดูลที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับสนามฮิกส์นะครับ แล้วก็อนุภาคฮิกส์ครับ และอันสุดท้ายนะครับ ก็เกี่ยวกับว่าเราสามารถที่จะนำเอาเครื่องเร่งอนุภาคนะครับ ไปประยุกต์ใช้ทางด้านการแพทย์ได้อย่างไรบ้างครับ หากท่านสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนะครับท่านสามารถติดต่อได้ที่โครงการสนองแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านวิชาการเซิร์น DESY GSI Fair ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับท่านสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์อีเมลหรือที่ Facebook ของโครงการความร่วมมือไทยเซิร์นครับขอบคุณครับ